สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่ว่ามาดูให้เนาะ ก็ EP ที่ 18เพื่อนสามีปล้ำติดใจอยากได้อีกอ่ะ มันยังเป็นแบบ EP ที่โดดเด่นที่แบบคนดูเยอะมาก ผู้ใดยังบ่ได้ดูเข้าไปดูได้จ้า EP เนี่ย คนจะดูเยอะ EP ที่ 18 นะช่องข่อย แล้วก็ฝากช่องยายแอร์อินเบลเยียมอีกช่องหนึ่งเด้อ เพราะว่าค่อยมี 2 ช่อง อันนั้นจะเป็นคอนเทนต์แบบพวกชาวต่างชาติ จะเล่าเรื่องแบบของชาวต่างชาติ เพราะว่าข่อยนะมีสามีต่างชาติ ข่อยก็เลยจะเล่าเรื่องต่างชาติ อันนี้เป็นของไทยๆ เอามา น้องเนี่ย บอกว่ายายผมคบกับแฟน แต่จริงๆคนนี้เอาเกริ่นก่อนคนนี้ส่งข้อความมาหาข่อยประมาณห้าครั้งแต่ข่อยบ่ได้สนใจไป เพราะว่าส่วนมากผู้ชายยามมาเว้าน่ะสิมักแต่เรื่องลามก เรื่องสีเรื่องเซิงข่อยก็เลยขี้คร้านเว้านำเท่านั้นก็ข่อยก็สิแบบสะดวกให้พิมพ์มากกว่า นั่นแหละ ที่เนี่ยข่อยก็เลยท่องทักน้องกลับไป น้องก็เลยบอกฟังว่า ผมคบกันกับแฟนมา ตั้งแต่เรียนมหาลัยเลย ทั้งหมดนี่คบกันอยู่ 6 ปีแล้ว แล้วก็มีแผนคือเราจะแต่งงานกันและเวลาไปเที่ยวเมืองนอก หรือว่าไปเที่ยวต่างจังหวัดเขาจะเริ่มเก็บรูปเก็บรูปไว้จะเลือกว่าเอามาไว้เป็นพรีเวดดิ้งด้วยในนั้นน่ะ แล้วความเป็นอยู่เนี่ยทำงานบริษัทดีทั้งคู่เด้ผู้ชายเนี่ยทำงานบริษัทชั้นนำเลยเด้ผู้หญิงเนี่ยก็ทำงานกับดีอะแต่ว่าคนละบริษัท เรากับน้องผู้ชายบอกว่าถ้าเพื่อนที่กลุ่มสนิทเนี่ย ถ้าเพื่อนในชีวิตจริงอ่ะเขาจะรู้จัก แต่ว่าเพื่อนในที่ทำงานเนี่ยน้องผู้ชายบ่เคยไป ต่างคนเหมือนกันน้องผู้หญิงก็ไม่เคยไปที่ทำงานน้องผู้ชาย เขามี อันเนี้ยส่วนตัวกันเขาจะบ่ไปเนาะเรามีมือหนึ่งแล้วการเป็นอยู่นี่น้องผู้หญิงเนี่ยเขาจะอยู่คอนโดของเขาแต่ว่าเขาก็จะมานอนที่บ้านผู้ชายบ้านบางครั้งเพราะว่าผู้ชายเขาซื้อบ้านแล้ว บางที่ผู้ชายกับอีกข้างคอนโดผู้หญิงเพราะว่าของผู้หญิงมันจะใกล้ที่ทำงาน แล้วก็มีอยู่มือนึง เขานัดกันแหละว่าจะออกไปกินนั่นนี่กันมองหันมองนี่ผู้ชายเขาก็เลยแบบมื้อนั้นผู้หญิงอ่ะบ่ได้เอารถไปผู้หญิงนั่งรถไฟฟ้าไปเฮ็ดงานเพราะว่าผู้ชายอ่ะสิไปรับมันก็เลยนั่งรถไฟฟ้าไปทำงานมาซะพอไปเนี่ยพอเลิกงานผู้ชายก็เลยไปรอน้องผู้หญิงก็เลยบอกว่า โทรหาแฟนนะบอกว่าเดี๋ยวค่อยนั่นนะ เพราะว่าต้องเลทนิดนึงเพราะว่าติดงานด่วนก็โอเคน้องก็เลยมานั่งน้องผู้ชายก็มานั่งรอตอนแรกว่าจะรอในรถ แต่ผู้หญิงบอกว่าจะประมาณชั่วโมงกว่าน้องก็เลยเอาตัดสินใจไปรอบนร้านกาแฟของตึกอ่ะมันจะมีกาแฟมีเค้กขาย ก็เลยขึ้นไปนั่งบนนั้น ระหว่างที่นั่งอ่ะน้องก็เลือกมุมลึกๆที่แบบบาบ่มีผู้ใดมาเพ่นพ่าน สักพักหนึ่งมันเลยมีผู้หญิงสามคน เขาก็เดินมานั่งกันแหละอ้าวตัวเองก็ไม่ได้สนใจ เพราะว่านั่งหันหลังให้เขา สักพักหนึ่งในการสนทนา เอาสมมุติว่าน้องผู้หญิงเอาชื่อว่าหญิงเนาะ เขาก็พูดเรื่องนั้นเรื่องนี้ไปทีนี้เขาเลยมาพูดว่าเฮ้ยไอ้หญิงน่ะ อะไรกันนักกันหนาวะ แฟนก็มีอยู่แล้วแต่ว่ากับบอสน่ะ มันอะไรนักหนาประมาณนั้นสินะ ไอ้นี่อ่ะมันชอบกับบอสน่ะชอบถึงเนื้อถึงตัวกันแล้วก็เฮ้ยแกรู้ไหมประมาณนินทากันจังซี่นะว่าเขาอ่ะ กินกันแล้วสงสารแต่แฟนมันมาแฟนมันจะรู้ไหมสินะ ที่นี่เขาก็เล่าไปยายผมก็ไม่แต่ฟังก็ยิ้มเฉยๆว่าผู้หญิงนินทากันผมก็ มันไม่อยากฟังหรอกแต่ความที่เขานั่งเพราะว่าเขานั่งหันหลังไหม โซฟาลานไหมมูเจ้านึกออกบ่ มันก็สิหันหลังแต่กันจังซี่เนาะแหละ ก็เว้าไปแล้วว่าเอ้ย เนี่ยหลายครั้งแล้ว แล้วก็พูดเรื่องว่าจำได้ไหมตอนนั้นอ่ะวันที่ไปงานเลี้ยงอ่ะเนี่ยเขาก็ แฟนมันมาส่งนะแต่ตอนกลับอ่ะ มันกลับกับบอส แล้วก็พูดประมาณว่า ขนาดเมียบอสเข้ามาหาที่บริษัทเหมือนแบบระแคะระคายไอ้นี่มันก็ยังทำหน้าเชิดไม่ได้สนใจมันจะรู้ไหมเนี่ยว่าพวกเรารู้กันแล้วและบอสน่ะชอบมาขายผู้หญิงไหม กินในที่ลับขายในที่ที่แจ้งสงสารแต่แฟนมันว่ะก็คือแบบเล่าประมาณนี้อ่ะยาย แล้วที่เนี่ยมันพีกอย่างวะ ตอนแรกผมก็เฉยอยู่นะสักพักหนึ่ง ก็นั่งก็ไม่รู้นานขนาดนั้นแฟนผมมา แฟนผมก็เลยโทรหา แฟนผมโทรหาผมก็เลยรับโทรศัพท์ว่าเขากำลังมานั่งอยู่ตรงไหนผมก็เลยบอก ปุ๊บทีเนี้ยผู้หญิงสามคนที่กำลังนินทาอยู่ก็เลยบอกว่าเฮ้ยนั่นไงมันเดินมาแล้วเงียบๆไอ้หญิงลงมาประมาณเนี้ย ปุ๊บ แล้วที่มันพีคก็คือผู้หญิงสามคนเนี่ยก็ที่นินทา แฟนผมอยู่เขาก็ทักกับแฟนผม แล้วก็ผมนั่งอยู่ตรงนั้น เขาก็เดินมาก็คือแนะนำว่าอันนี้คือแฟน ผู้หญิงสามคนน่ะหน้าเหวอซึ่งผมอ่ะก็เหวอ ผมก็เหวอกว่าเขาเหวอผมก็เหวอ แล้วทีเนี้ย ก็แยกย้ายกันไป คำที่ผู้หญิงสามคนเขาพูดมันก็ติดอยู่ในหัวผม ว่ามันใช่คนเดียวกันไหมมันคือหญิงคนเดียวกันไหมตอนนั้นอะแต่ใจผมอะมันเชื่อไปแล้วเพราะว่าจากพฤติการที่เขาเล่าว่างานวันนั้นวันนี้ที่ว่าไปส่งผมเลยไปส่งจริง ผมทำให้ผมแบบระหว่างขับรถเนี่ยผู้ชายกับว่าน้องก็เงียบได้ป่ะเนี่ยกับโบนี่ไม่หยัง หญิงก็เลยถามแฟนอยู่ว่าเป็นอะไรไหมรู้สึก ทำไมไม่ค่อยพูดผมก็เลยแก้ตัวว่าประมาณว่ามันมีคิดเรื่องงานปัญหาเรื่องงานนิดหน่อยตั้งแต่วันนั้นมาทำให้ผมอ่ะไม่ค่อยอยากแตะตัวน้องหญิงนี่แม่ย่ามเพราะว่าเขาก็มีอะไรกันอยู่เนาะ แล้วก็เวลามีอะไรกันก็คือแบบ มันก็ไม่มีความสุขเหมือนเดิมแล้วที่แบบได้นอนด้วยกันตั้งแต่วันนั้นมาน้องก็เริ่มแบบว่าสืบ แบบตามสะกดรอยผู้สาวนะ ก็ไปเห็นมีอยู่สองครั้งที่ว่าเขาขึ้นคอนโดไปด้วยกันแต่ทีเนี้ยผมไม่ขึ้นไป เพราะว่าผมกลัว ผมรับไม่ได้ที่ผมจะเห็นภาพนี้ แล้วปัญหาก็คือว่าเนี่ย ปีใหม่ที่จะถึงหลังปีใหม่ แม่ของหญิงพ่อแม่ของหญิงเนี่ยอยากให้พ่อแม่ผมแบบไปคุยเป็นการเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ย มันเคยเกริ่นกันแล้วแหมว่าจะแต่งกันเนี่ยปีเนี่ยหลังปีใหม่นี่ก็เลยอยากให้พ่อแม่ผมอะมาหาพ่อแม่เขา ว่ามาดูฤกษ์ดูยามว่าจะเอายังไงจะแต่งกันไหมอันนั้นมัน วันไหนวันไหนก็คือกำหนดฤกษ์ยามแล้วว่าจะได้พิมพ์จะได้แจกการ์ดทุกอย่าง ทีเนี้ย ผมมายายผมมาสับสนมาก ความรู้สึกผมคือมันเจ็บมันพังทุกวันนี้เวลาหญิงเข้ามาหาผมอะ มีแต่แบบว่า ผมแค่แบบว่านอนกอดเขาเฉยๆแล้วผมก็ไม่อยากมีอะไรเลยทีนี้พอเขาถามผมผมก็บอกผมเครียดผมเครียด เครียดเรื่องงานผมไม่กล้าบอก คำนี้กับเขาแล้วก็พ่อแม่ผมอ่ะก็ถามอยู่นะ ถึงพี่น้องผมว่าเอาไงจะแต่งไหมจะได้ตัดชุดคือเขาก็แซวผมว่าเฮ้ยหลังปีใหม่อย่างเงี้ย จะได้แบบว่าเตรียมชุดมางานแต่งของผมแล้วผมก็แบบไม่อยากพูดไปว่าผมเจออย่างนี้อย่างนี้ทุกวันนี้แบบผม ปวดใจอ่ะมองเห็นแฟนทีไรแบบเวลาเขาอยู่กับผมเขาก็ทำตัวปกตินะเขาเคยดูแลผม take care ผมยังไงเขาก็ยังเป็นคนนั้นอยู่แต่ว่าผมเนี่ยรู้แล้วแน่ชัดแล้วเพราะว่าผมเคยตาม2 ครั้ง ที่ตามเขาขึ้นไปเนี่ยผมรู้ว่าเขาไม่ได้ซื่อสัตย์กับผมอีกแล้วแล้วผู้ชายคนนั้นก็มีเมียอยู่แล้วบอสนะ แต่ผมอ่ะ ผมคิดว่าเมียเขาก็รู้แต่ว่าผู้ชายเขาเป็นคนเจ้าชู้คือ ถ้าผมคิดนะยายผมคิดประมาณว่า เขาก็ยังดูแลลูกกับเมียเขาอยู่เมียเขาก็เลยไม่มาวุ่นวายสำหรับน้องคิดวางซีได้ว่า บอสคนเนี่ยเขาดูแลลูกเมียเขาอยู่ลูกเมียเขาก็เลยแบบบ่ยุ่งแหม ละสั่นแต่ว่าน้องนี่ มันก็เจ็บเนาะเจ้าของสิแต่งงานอยู่แล้วแต่ว่ามัน คือแบบมันหักผู้หญิงหลายจนแบบว่าบ่กล้าบอกบ่รู้จะเริ่มมาจังไหนฉันรู้จักเรื่องนี้กับเธอแล้ว ทั้งพ่อเมียพี่น้องนี่ก็เร่งมาว่าเอาจังไหนแบบทุกคนเนาะถ้าเขาเป็นครอบครัวเฮาก็แซวเนาะเอามึงจะแต่งจริงไหมประมาณนี้สิเนาะจะได้ตัดชุดเนี่ยจะได้เตรียมชุดเนี่ยเตรียมงานสีนั่นนี่เอา มูเจ้าว่าควรจะบอกกับน้องเนี่ยคือว่าควรจะบอกกับผู้หญิงก่อนว่ารู้เรื่องทั้งหมดหรือว่าจะบอกกับพ่อกับแม่ก่อน จะบอกไผก่อน คือตอนนี้คือน้องสับสนกับเพื่อนสนิทน้องน้องก็ไม่กล้าเล่าในหมายถึงว่าน้องผู้ชายไม่กล้าเล่าไม่กล้าพูดได้แต่เก็บไว้คนเดียวนี่ แล้วตอนนี้แบบรู้สึกว่ารังเกียจผู้หญิงมาก รังเกียจผู้หญิงมากแบบไม่อยากให้มาแตะต้องมาอะไรแต่ว่าไม่กล้าพูดเขาไงเพราะว่าถนอมน้ำใจเขา แต่ว่าแล้วก็ บางทีเนี่ยเวลาทะเลาะกันเนี่ยผู้หญิงเนี่ยเขาเป็นโรคแบบหอบไหมเป็นหอบบางทีแบบเวลาทะเลาะกันผู้หญิงก็จะชอบเป็นแบบหายใจไม่ออกแล้วเหมือนจะเป็นหอบน้องก็เลยบ่กล้าเว้าหลายเนี่ยนี่ปัญหาคือนี้ได้เป็นอย่างว่าน้องจังกล้าปึ๊บปึ๊บไปเพราะผู้หญิงน่ะมีโรคประจำตัวถ้าแบบว่า เขาเครียดหรือเขา เวลาทะเลาะกันมีเรื่องกันอ่ะเขาก็เป็นจริงๆเนี่ยเขาไม่ได้แกล้งเพราะว่า น้องผู้ชายนี่กับน้องหญิงนี่เขาอยู่ด้วยกันมานานเขารู้นะผู้หญิงเขาไม่ได้แกล้งเวลาเขาเครียดเขามีนั่นเยอะๆเขาก็จะหายใจไม่อิ่มแล้วเขาก็จะเป็นหอบจังซี่แหม ซึ่งไม่รู้ว่ามันเกิดเกี่ยวกันไหมแต่ว่าเขาเป็นจริงๆเอาหมู่เจ้าคิดว่าจังใด ถ้าถามว่าอยากแต่งบ่น้องก็ว่าน้องบ่อยากแต่งเพราะว่าน้องก็ไม่อยากโดนสวมเขาตลอดซึ่งตอนนี้น้องรู้ว่าเขามีหยังแล้วน้องแบบ แทบจะไม่แตะผู้หญิงเลยแต่ว่าเวลามีอะไรกันอ่ะก็คือ ตั้งแต่น้องรู้อ่ะน้องป้องกันน้องว่า ซึ่งมันก็ผ่านมา ประมาณ3 เดือน4 เดือนแทบจะบ่มีหยังกันเลยทำมีเนี่ยคือน้องก็ป้องกันทีนี้ผู้หญิงเขาก็ถามอยู่ว่าทำไมต้องอันนี้ทำไมแต่ก่อนไม่ป้องกัน น้องเขาก็เลยบอกว่าเขายังไม่อยากมีลูกกลัวมีลูก อย่างนี้นะแล้วก็น้องอ่ะก็เคยไปเช็คร่างกายแล้วก็คือตอนนี้ก็คือยังปกติอยู่น้องก็เลยสันนิษฐานว่าแสดงว่าผู้หญิงอ่ะนอนกับบอสเขานะแสดงว่าเขาป้องกัน ก็บ่รู้แต่ว่าน้องไปตรวจนะน้องมายังตรวจกระทั่งเช็คเลือดตัวเองแล้วตอนนี้เนอะ น้องอยากเลิกมากง่ายๆแต่ยังไม่กล้าพูดเอาหมู่เจ้าคอมเมนต์มาให้เนี่ยจ้ะว่าจังไดฝากช่องยายแอร์อินเบลเยียมอีกช่องเด้อจ้าเด้อเอาขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณค่ะ